สวัสดีครับพี่น้องทุกคน คนไทยทุกคนนะครับ ผมขอพูดเป็นการส่วนตัวสักหน่อยหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับพุทธศาสนาที่กำลังจะเสื่อมเสียอยู่ในตอนนี้นะครับ ถ้าเราคิดให้ดีมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตัว พระก็คือคนคนหนึ่งคือมนุษย์คนหนึ่งนะครับ ที่ยังมีกิเลสตัณหาเหมือนอย่างพวกเรา แค่เขาเปลี่ยนสภาพนะครับ จากการนุ่งห่มแบบปุถุชนธรรมดา แล้วไปใส่ผ้าเหลืองทำพิธีกรรมทางศาสนา จะดีจะชั่วก็อยู่ที่การปฏิบัติตนและอยู่ที่จิตใจของพระองค์นั้น ผมไม่อยากจะให้ทุกคนนำเรื่องแบบนี้ออกมาตีแผ่นำมาล้อเล่นกัน เพราะว่ามันทำให้เสื่อมเสียต่อพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะศาสนาอื่นที่เขาจ้องจะเล่นงานเราอยู่ ตอนนี้เขาคงจะหัวเราะเยาะเรานะครับ สาแก่ใจ ถ้าคุณยิ่งนำออกไปเผยแผ่นะครับ คุณก็เหมือนยิ่งเอาศาสนาของเราไปประจานนะครับ ตะแกรงร่อนพระ เอ่อ แยกพระดังพระดีในสมัยพุทธกาลก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องคิดให้ดีนะครับ พระพุทธศาสนาในอดีตจนถึงปัจจุบันนะล้วนมีทั้งพระดีและก็พระไม่ดีนะครับ ปะปนกันไปนะครับ เหมือนกับตะแกรงนะครับ ที่ต้องร่อนเอาสิ่งที่ดีๆไว้ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีเราก็ปล่อยนะครับ ทิ้งไปตามกรรมของเขาไปนะครับ ตัวอย่างเช่น พระยอดดื้อในสมัยพุทธกาลนะครับ อย่างเช่นนะครับ เอ่อ พระดื่มเหล้า เช่น พระสาคตะนะครับ พระหัวแข็งไม่ฟังใครเลยนะครับ เอ่อ ก็มีเหมือนกันนะครับ เช่น พระฉัพพัคคีนะครับ พระติสสะ และก็พระชนะนะครับ พระโลภมาก โลภมากสักการะ เช่น เอ่อ โลภสักการะ เช่น พระนะครับ อุปนันทสากยบุตรนะครับ พระชอบทะเลาะกับโยม เช่น พระสุธรรมนะครับ วิวาทกับจิตตคหบดีนะครับ พระทะเลาะกันเองนะครับ แม้พระพุทธเจ้าห้ามก็ยังไม่ฟัง เช่น พระชาวเมืองโกสัมพี หรือว่าพระถูกฆ่า เช่น พระมหาโมคคัลลานะนะครับ โดนโจรทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต พระสายบันเทิง เช่น ขับรถเต้นแรปชกมวย อย่างพระอาสชิ พระนุนับนะครับ พระนุนับพระสุกะ แล้วก็ยังมีพระขี้ลวนลามนะครับ เช่น พระอุทายีนะครับ แอบลูบก้นภรรยาชาวบ้าน หรือว่าจะเป็นพระนักเลงเช่นพระนะครับ ฉัพพัคคียกพวกตีกับพระจนร้องไห้กันนะครับ พระชอบอวดเก่งเช่นพระนะครับ โลนะครับ โลลุทายีนะครับ พระโลลุทายี แล้วก็ยังมีพระเทวทัตสุดยอดแห่งความดื้อวางแผนฆ่าพระพุทธเจ้านะครับ ภิกษุณีค้าประเวณีนะครับ ลับหลังพระธรรมวินัยเพื่อแลกปัจจัยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับพระในพุทธกาลนั้นสมัยพุทธกาลก็ใช่ว่าจะดีหมดมีทั้งดีและเสีย เพราะต่างก็ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะไม่ต่างจากมนุษย์ทั่วไปอย่างพวกเรานะครับ ตัวอย่างเช่นพระดีนะครับก็มีทำไมเราต้องไม่พูดกันนะครับพระดีไม่เอามาพูดกันนะครับ พระดีบุคคลงดงามในพุทธกาลก็มีครับ พระผู้กตัญญูก็พระสารีบุตรนะครับอัครสาวกผู้เลิศด้วยปัญญา พระมักน้อยสันโดษพระมหากัสสปะนะฮะพระโกณฑัญญะก็มี แต่เราไม่เคยเอามาพูดกันนะครับ มันทั้งอดีตทั้งปัจจุบันมันมีหมดนะพุทธกาลนะครับ พระผู้สุภาพอ่อนน้อมนะครับ พระอานนท์ยอดพระอุปถากนะครับ พระนอนสอนง่ายก็พระนะครับราธาผู้บวชเมื่อแก่ พระนักเทศฝีมือปากกล้านะครับ พระกุมารกัสสปะนะครับ พระมหากัจจายจายนะนะครับ หรือว่าพระสังกัจจายนะครับ พระผู้ถ่อมตนนะครับ พระอัสสชิ พระสายบูก็พระมหาโมคคัลลานะผู้กล้าหาญพระผู้เสียสละสมบัติ พระมหากัปปินะนะครับ พระภัททิยะนะครับ พระสุนีผู้เคร่งครัดนะครับ ก็นางปตาจารานะครับหรือนางเขมาเถรีนะเห็นไหมสามเณรยอดฝ่ายเรียนก็สามเณรราหุลผู้เคารพครูคฤหัสถ์ใจบุญก็อนาถบิณฑิกเศรษฐีนางวิสาขา บุคคลเหล่านี้คือตัวอย่างเพชรที่ร่อนออกจากดินเป็นผู้ควรกราบไหว้และเอาไว้เป็นแบบอย่างนะครับ พระอะไรยุคไหนก็มีทั้งคนดีคนชั่วเพราะมนุษย์เราต่างมีกิเลสเหมือนกัน มีราคะโทสะโมหะเป็นนายที่สั่งการชีวิต ใครฝึกดีย่อมดีงามนะครับ ใครย่อมดีงามใครตามใจกิเลสก็ย่อมเสื่อมเสียนะครับ พระพุทธเจ้านะครับทรงใช้การศึกษาการฝึกฝนเป็นเครื่องมือนะครับ พัฒนามนุษย์เหมือนช้างม้าที่ต้องฝึกก่อนจึงจะใช้งานได้นะครับ คนที่ฝึกดีแล้วย่อมเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ อย่าด่วนตัดสินพระทั้งระบบ เราต้องตัดสินเป็นบางคนนะครับ ใครทำดีก็ได้รับผลดี ใครทำชั่วก็หนีกรรมไม่พ้นนะครับ เช่นพระนะครับ ข่าวพระนมกงวัดนับร้อยล้านหรือนะครับ สุดท้ายก็ถูกประณามจนไม่กล้านะครับเผชิญหน้ากับสังคมนะครับ อย่าเอาความผิดของพระบางรูปมาทำทำลายพระพุทธศาสนาของเราทั้งหมด อย่าประชดว่าจะกราบแต่พระพุทธรูปไม่กราบพระแล้ว อย่าลืมซิว่าเรานะครับก็เป็นเจ้าของศาสนาไม่ต่างจากเจ้าของบ้านนะครับ มีเวลาของบ้านที่ว่ามีมีขโมยเข้ามานะครับ หน้าที่ของพุทธพุทธบริษัทก็คืออะไรศึกษาพัฒนาฝึกฝนตนตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะรู้จักแยกแยะร่อนพระแท้ออกจากเปลือกพระนะครับ พระพุทธเจ้ายังประเสริฐพระธรรมยังเลิศนะครับ พระอริยสงฆ์ยังเป็นแบบอย่างได้ เราจะมัวตีโพยตีพายอยู่ใหญ่นะครับ ก็เป็นบทกวีที่ผมนำมาเตือนใจนะครับสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนหนึ่งตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พราวพรายนะครับ อันนี้ก็เป็นบท เอ่อ เอ่อ บทหนึ่งที่ผมนำมานะครับ มาเล่าผู้คนสู่กันฟังนะครับ ลองเอาไปคิดดูให้ดีนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ เอ่อ เป็นผู้มองเห็นดวงดาวนะครับ ไม่หลงมัวในโคลนตมของกิเลสนะครับ ล่อนพระศาสนาคือบ้านของเรา แยกแยะอย่าด่วนตัดสินธรรมะทันสมัยนะครับ ขอกราบสาธุสวัสดีครับ คิดกันให้ดีนะครับ อย่านำศาสนาของเรานะครับไปประจานให้ศาสนาอื่นเขานะครับ ดูถูกเรานะครับ โอเคนะครับ